อันไหนของวันแรกเนี่ย
หนึ่ง
และอันไหนของวันที่สองเอ่ย
หนึ่ง
อ่ะเขาถามว่ารวมสองวันแม่ไก่ออกไข่กี่ฟองอุ้ยรวมสองวันต้องทำยังไงลูกทำยังไงดี
ตูนตูนตูนตึงตึงตู
ว้าว เก่งมากเลย
น
เดี๋ยวเรามาเขียนลงใน Bar Model นะคะ หลักสูตรคณิตศาสตร์จาก ซี เอ็ด เน้นการคิดวิเคราะห์การแก้โจทย์ปัญหา โดยใช้แนวทางการสอนแบบสิงคโปร์ ช่วยอธิบายโจทย์ปัญหาให้ง่ายขึ้น และเห็นเป็นภาพมากขึ้น มีสื่อ Animation ประกอบการสอน ทำให้นักเรียนสนุกสนานกับการเรียนรู้ เรียนแบบกลุ่มเล็ก นักเรียนไม่เกิน สี่ คน ทำให้คุณครูสามารถติดตามพัฒนาการ และดูแลนักเรียนแต่ละคนได้อย่างใกล้ชิด เรียนรู้เทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาแบบต่างๆ ทั้ง สิบสอง วิธี ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบตาราง การกำหนดสมมติฐาน การใช้โมเดลรูปแท่ง หรือแม้กระทั่งการใช้สมการ สนใจรับโปรโมชั่นค่าเรียนพิมพ์ สนใจ และตามด้วยชั้นป ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ